โอ้ <laughs> ปลาคอนะครับปลาคออุ้ย โอ้ ปลานะครับปลา โอ้โอ้โอ้เฮ้ย พออุ้ยอุ้ย เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย เป็นดิ้นดิ้นนะครับเป็นดิ้นดิ้น <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้ สวัสดีครับสวัสดีครับผมบ่าวยามอีสานซิตี้ครับผม สวัสดีแฟนคลับสุภูสุคนนะครับวันนี้บ่าวยามกับมาใส่เบ็ดนะครับผม วันนี้กับมาใส่เบ็ดอยู่นะครับอยู่หนองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสิหมาน้ำมันนะครับผม เบ็ดกับประมาณ50หลังนะครับ เหยื่อฉีกเดือนนะครับผมเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ มันนี่ก็เป็นหนองนะครับถือว่าหนองใหญ่เติบนะครับ หนองสาธารณะนะครับผม เหมือนกันนะครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับมันนี่ก็มา ครั้งแรกนะครับผมมาลองมั้งนะครับ FC สุภูทุกคนนะครับผมผู้ใดที่มัก การใส่เบ็ดนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม อีสานซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวยามมีคลิปต่อไปนะครับ เอาเหมือนกันครับผม มาน้องมานกันเหมือนกันนะครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนาบ้านเฮานี่ละไส้เดือนบ้าน ครับตัวใหญ่แน่จักหน่อย <laughs> บางคนก็จะเอิ้นไส้เดือนนานะครับ ครับผมใส่เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ ครับหลังแรกนะครับผม สีน้ำน่าจะโอเคนะครับผมเนื่องจากลักษณะเราน่าจะมีป่านะครับ บรรยากาศค่ำๆนะครับผม ครับ ปึ๊บ โอเคครับผม แต่ว่ายามจะใส่ไปเรื่อยนะครับผม ตั้งพยายามน้ำกันนะครับผมหมาน้องหมานกันตั้งเมืองกันนะครับ ทำแล้วทำแล้ว บรรยากาศโอ้ น่าจะมีป่านะครับ มันจะทำเลแล้ว ครับก็ได้เวลายามเบ็ดนะครับผมมาลุ้นน้ำกันครับคืนนี้สิหมานน้ำมันนะครับ มื้อนี้ทีมงานก็บ่ได้มานะครับพอดีมื้ออื่นฉีดวัคซีนนะครับผมทีมงานได้พักผ่อน บ่าวยามได้มาผู้เดียวนะครับผม มากับหมานะครับ เพราะนี่มีหมูนะครับผม เพราะได้ระวังหลังให้นะครับผม มีหมา6 ตัวนะครับ <laughs> ยายกันอยู่นี่แหละ เมื่อกี้นี่อัดซาเล้งมานะครับผมเต็มซาเล้งเลย เอา เหมือนกันครับคืนนี้บ่าวยามสิหมานน้ำมันนะครับผมทีมงานไป ก็ได้เป็นหมู่กันนะครับมื้อนี้มากับหมา น้ำเย็นเสือดำ กาลงเตี้ยน้อยจุลี่ ครับ เดินทางนะครับผม จากเหตุการณ์นะครับผม เนี่ยใส่เดียดนะครับ กุ้งกินนะครับ บ่ทันกุ้งกุ้งหลายหลายนะครับตาแดงคือนะครับผม ผมเลยต้องเปลี่ยนเหยื่อเขียดนะครับ เปลี่ยนเขียดอีโม่ไว้รุ่นตอนเช้านะครับ คืนนี้ก็สิบ่คือ วันนี้มีวี่แววอยู่ เขียดอีโม่น่าจะโอเคนะครับตอนเช้าเนี่ย โอกาสสูงนะครับ ถ้าติดก็ติดตัวใหญ่เลย ไป เขียดเนี่ยผมก็หาใต้น้ำขอบฟังนะครับ กระโดดไปน้ำขอบฟังนี่แหละเขียดอีโม่ก็เลย จับไปตามขอบฟัง นี่จะตากุ้งโอ้ยกุ้งกินหมด ครับมีต้องให้กุ้งกิน เนี่ยกันหมดนะครับผมยังมาขึ้นบ่ออย่างจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดนะครับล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 บ นี่มากวนนี่มากวน มากับกวนนะครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดพร้อมนะครับ เพราะว่าเหยื่อไส้เดือนหมดนะครับผม กุ้งหลาย กินไส้เดือนหมดผมว่า วันนี้ไม่เป็นเดือนยังไงนะครับปลาอาจจะกินดึกนะครับผม มีแต่ตากุ้งโอ้ย นี่ก็ว่าหมด ส่วนมากมีแต่กุ้งกินนะครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียด เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดไปรุ่นมื้อเช้านะครับผม ครับ ตอนนี้เบ้ายำกับเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยนะครับผม มากับพ่อหนูอยู่ผลครับ อยู่ข้างบนนะครับ ได้ยินได้เสียงเตียนน้อยห้อง โอ้ยอยู่ใต้เงาไม้ไม่ได้ดอก <laughs> สิได้ก้นซอยหมาซะบ่ครับเดี๋ยวเบ้ายำเปลี่ยนเหยื่อก่อน นี่ไม่ได้ปลาก็ที่อ้วยหาหนูแล้วครับผม โอเคครับผม คุณ มากำลังขุดนะครับ นี่ซอยมาแล้วครับผม เอาครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วพอแล้วครับพอแล้ว มันบ่เนาะพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวนายกัดเอานะครับ เดี๋ยวนายกำลังกัด มา อุ๊ยแล้วครับอู้ หนูนะครับหนูโอ้บักใหญ่เลย โอ้ตัวใหญ่เลยนะครับ เตี้ยมันเตี้ย ไปไปไป ไปไปไป เนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่นะครับผม ดำไปไป พอพอพอน้ำเย็นมา ดำพอ โอเคโอเคนะครับ โอ้โหแม่ใหญ่นะครับ พอพอพอน้ำเย็นน้ำเย็น ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ยามเบ็ดตัวนะครับ หลังนี้ก็เป็น หมู โอ้ยถือหัวนอพี่น้อง เป็นหมูนะครับ โอ้โห ปลานะครับปลา โอ้โอ้โอ้เฮ้ย พอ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 เฮ้ยปลาปลาปลาไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู โอ้ได้ปลาข้อตัวนึงนะครับผม เอา ปลาข้อ ตัวแรกแหกมานะครับกับหนูตัวนึง โอ้ ผลงานนะครับผม ปลาค่อใหญ่นะครับ กับหนูใหญ่ครับ โอเคนะครับผม บ่าวยามจะกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ เดินทางกลับบ้านนะครับ พ้อกันมื้อเช้านะครับผม ต้องมายามนำกัน เอาขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ เด็กๆ อ่ะ ไป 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 ขึ้นรถ เร็ว เร็ว เออ หลายตัวขึ้นบ่หมดนะครับ บางตัวก็แล่นนำก้นเอา พากันอยากมาอะไร เอาขึ้นรถเร็ว เอาจุลี่ขึ้นรถ พ้อกันมื้อเช้าครับผม เดี๋ยวบ่าวยามสิกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็พาหมาขึ้นซาเล้งก็สิกลับบ้านนะครับ มื้อเช้าจั่งลุ้นนำกันครับ สวัสดีครับผม มายามเบ็ดนำกันนะครับ เอาหมานเอาหมานตอนเช้านะครับ เบิ่งกันนะครับผม เนี่ยก็บ่หมดนะครับ เขียด บ่าวยามก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ เมื่อคืนนี่ก็เปลี่ยนเหยื่อเขียด เขียดก็จะเอาไว้ถ้าใส่อีกนะครับผม โอ้ คือบ่พี่น้อง <laughs> เหลียวไปคือสั่นเทะเลเทะเลอยู่ ยามมาเรื่อยยังบ่มีวี่แววนะครับผม เหลียวไปก็ยังบ่มีวี่แววอยู่นะครับ ก็ยามมาเรื่อยนะครับผม เก็บเขียด <laughs> เก็บแต่เขียดนะครับ ปลาบ่ถืก เก็บเขียดไว้จะใส่นะครับผม เอาละครับ เบื้องหลังนั่นครับ ติดแล้วครับ ติดแล้ว ติดแล้วครับ ติดแล้ว ติดแล้ว ปลาหยัง ปลาหยัง โอ้ <laughs> ปลาค่อนะครับ ปลาค่อ อุ้ย โอ้ พองามๆ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับผม โอ้โห ใส่สวยๆ <laughs> เอา เช้านี้ก็ยังดี <laughs> ที่มันถืกให้ผม <laughs> ตัวแรกแหกหมานนะครับผม ปลาค่อตัวหนึ่งครับ เบ็ดสั้นสังหลางอยู่ โอ้โห มันยังมีวี่แววอยู่ ตัวแรกครับ เช้านี้ครับ หนึ่งตัว เหยื่อก็บ่หมดนะครับ เขียดก็ยังเต้นอยู่ หุย หุย เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เป็นดิ้นๆ นะครับ เป็นดิ้นๆ ไม่แน่ใจว่าตัวใหญ่ส่ำใดนะครับ เบิ่งกันครับผม โอ้โห <laughs> อุ้ย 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 อู้ ยุบยับยับ ยุบยับยับ โอ้ โอเคนะครับผม เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไอช่อน หนึ่งตัว โอเคนะครับผม เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ สุดยอดนะครับผม ส่ำนี้ก็หมานแล้วนะครับผม สำหรับการใส่เบ็ดตามธรรมชาตินะครับ ได้สองตัวนี่ก็ว่า โอ้ สุดยอดแล้วครับผม ได้อยู่ประมาณสี่ห้าหลังนะครับ บ่น่าจะถืกแล้วครับ <laughs> มีแต่เขียดครับ โอเคครับผม หนึ่งตัว ครับผม กู้เบ็ดจนหมดแล้วนะครับผม ครับ เรียบร้อยนะครับผม ผลงานเช้านี้นะครับ <laughs> ก็ได้ปลาค่อนะครับ สองตัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม บ่าวยามยังย่านบ่ถืกอยู่นะครับ ยังดีได้มาสองตัวนะครับ เมื่อคืนนี่ก็ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งกับหนูใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผม คลิปนี้บ่าวยามก็สิลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อีสานซิตี้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวยามในคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าคงสิมอบความสุขนะครับผม ให้ทีมงานผู้ใดมักใส่เบ็ดนะครับผม <laughs> มักใส่เบ็ดครับ หวังว่าคงสิถืกใจกันนะครับผม คลิปนี้สิลาไปก่อน สวัสดีครับ พ้อคลิปหน้าครับผม จะมาตีปลาครับผม